คู่หูยอดนักสืบ มีมี่กับบ๊อบบี้ วันนี้เสนอตอนคดีขโมยขนมที่สวนหรรษา ในเมืองเล็กๆ ชื่อสวนหรรษา ซอยดอกไม้เป็นย่านที่อบอุ่นและเงียบสงบ ต้นไม้เรียงรายอยู่ริมถนน กลิ่นขนมปังหอมจากร้านเบเกอรี่ลอยมาแต่เช้า ณบ้านไม้หลังหนึ่ง ซ่อนตัวอยู่ใต้เงาไม้ใหญ่ ลูกแมวน้อยชื่อมีมี่กับลูกสุนัขชื่อบ๊อบบี้ เปิดสำนักงานนักสืบมี่บอบเล็กๆของพวกเขา วันนี้จะมีคดีไหมนะ บ๊อบบี้หาวพลางจ้องหน้าต่าง เราต้องซ้อมท่าไขปริศนาไว้ก่อน มีมี่ยกแว่นขยายขึ้น หมุนตัวหนึ่งรอบ แล้วชี้นิ้วไปบนโต๊ะที่วางคุกกี้ไว้ ปริศนาแรก คุกกี้ชิ้นสุดท้ายหายไป นั่นแกเองต่างหาก บ๊อบบี้หัวเราะ แต่แล้ว เสียงเคาะประตูดังขึ้น ก๊อกก๊อก ประตูเปิดออกพร้อมกับกลิ่นขนมอบหอมหวาน และใบหน้าตื่นตกใจของป้ากระต่าย เจ้าแม่เบเกอรี่แห่งซอยดอกไม้ ขนมหวานสิบกล่องที่ฉันเตรียมไว้สำหรับเทศกาลหายไปหมดเลย ขนมหาย มีมี่ลุกขึ้นทันที ขโมยของหวานเหรอ ไม่ยอมเด็ดขาด บ๊อบบี้ขู่เบาๆ ทั้งคู่รีบตามป้ากระต่ายไปที่ร้านเบเกอรี่ที่เต็มไปด้วยกลิ่นหอมอบอวล แต่โต๊ะที่ควรมีขนมกลับว่างเปล่า ประตูล็อกแน่นหนา หน้าต่างก็ไม่มีรอยงัด ป้ากระต่ายพูด มีมี่หยิบแว่นขยาย บ๊อบบี้ใช้จมูกดมไปตามพื้น มีรอยเลอะคราบแยม แล้วก็รอยเท้าเมือกเมือกแปลกๆ บ๊อบบี้ชี้ มีใครลื่นล้มตอนหิ้วขนมแน่ๆ มีมี่จดลงสมุดนักสืบ รอยคราบพายังทางท่อระบายน้ำเล็กๆ ที่อยู่หลังร้าน มีมี่ลังเล จะเข้าไปในนี้หรอ บ๊อบบี้พยักหน้า นักสืบต้องกล้าเสมอ ในท่อมืดมีแสงสว่างลอดมาจากปลายทาง และเสียงแปลกๆ ดังอยู่เบาๆ ในห้องเล็กๆ ใต้ดิน พวกเขาพบหมึกจิ๋วตัวหนึ่งกำลังนั่งมองกล่องขนมอย่างเศร้า อย่าทำอะไรฉันเลย ฉันแค่เก็บกล่องเปล่ามาเพราะมันหอม เธอไม่ได้ขโมย มีมี่ถาม หมึกน้อยส่ายหนวด เปล่าเลย ฉันอยู่ลึกใต้น้ำเกินกว่าจะปีนขึ้นไปได้ บ๊อบบี้หันไปมองมุมหนึ่งของท่อ มีรอยเลอะมากกว่าหนึ่งชุด มีอีกคนที่เข้ามาแน่ๆ มีมี่ตาเป็นประกาย ทั้งคู่สอบถามเพื่อนบ้านสัตว์น่ารักทั่วซอย เต่าชราบอกว่าเห็นเงาบินผ่านหลังคา แมวข้างบ้านบอกว่าได้ยินเสียงปีกรัวตอนตีห้า นกฮูกพ่อค้าบอกว่าขนมแยมถั่วถูกสั่งไปสามกล่องโดยลูกค้าปริศนาเมื่อวาน เสียงปีก เงาบิน เรากำลังตามหาผู้ร้ายที่บินได้ ทั้งคู่วางกับดักด้วยขนมจำลอง และเฝ้าระวังจากจุดสูงบนต้นไม้ เวลาใกล้รุ่ง เสียงกระพือปีกดังขึ้นเบาๆ มาแล้ว บ๊อบบี้กระซิบ สามนกแร้งสวมผ้าพันคอแดง บินโฉบลงมาจะคว้าขนม เดี๋ยวสิ มีมี่กระโจนออกมา บ๊อบบี้พุ่งชนต้นไม้ใหญ่ดังปึ้ง จนกล่องขนมตกใส่นกแร้ง โอ้ยยอมแพ้ยอมแพ้ พวกมันตะโกน พอเช้าทั้งเมืองมารวมตัวกันที่หน้าร้านเบเกอรี่ เราขอขอบคุณนักสืบมีมี่กับบ๊อบบี้ที่ไขปริศนาได้ ป้ากระต่ายยิ้มกว้าง ป้ากระต่ายแจกขนมฟรีหนึ่งวันเพื่อเฉลิมฉลอง ส่วนหมึกน้อยได้รับเชิญให้ช่วยจัดขนมหน้าร้าน เพราะเธอรู้จักกลิ่นดี มีมี่นั่งพิงโต๊ะเขียนรายงานสรุป ไขปริศนาได้หนึ่งคดี บันทึกลงในประวัติ บ๊อบบี้เคี้ยวขนมพลางพูด แล้วคดีต่อไปล่ะ มีมี่หันมายิ้ม ใครขโมยลูกโป่งจากสนามเด็กเล่นกันนะ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้นะคะ